ขั้นตอนการสมัครเข้าใช้แอปพลิเคชัน SISA ของโรงเรียนอิสลามศึกษา
สิบสอง
ในส่วนของผู้ปกครองนะครับ อันดับแรกเลยให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า SISA นะครับ SISA Smart แบบนี้นะครับ พิมพ์ข้อความนี้ลงไปเลยนะครับ แอป SISA จะมีโลโก้เป็นรูปม้าบินตัวนี้ครับใครใช้ระบบ Android ก็ไปที่ Play Store ใครใช้ iPhone ก็ไปที่ App Store ครับ
อันนี้
ดาวน์โหลดเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ
สี่
เข้าโปรแกรมไปแล้ว
หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ
ให้ ลงทะเบียนก่อนนะครับ โดยกรณีที่ยังไม่เปิดใช้งานตรงนี้นะครับให้เรากดปุ่มสีแดง
มันไม่ใช่เงินลีลานะเนี่ย ต้องเป็นมัน
ที่มีข้อความที่เขียนว่าคลิกที่นี่
พอนี่มาบอกว่าเงินลีลาอันนี้เป็นเงินนั้นน่ะเขาเรียกอะไรนะ
นะครับจิ้มไปเลยแล้วก็ อ่านข้อตกลงก่อนนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุด
เงินสกาฟิตรอที่รับอ่ะ
แล้วก็กดที่ปุ่มยอมรับ
เงินลีลากันนี้แหละ
เสร็จแล้วพอมาถึงหน้านี้ให้ใส่เลข
อืมเพราะว่าพอแกบอกว่าลีลา
สิบสามหลักลงไปนะครับ
ใหม่ก็บอกว่า
อย่างผม
เอ๊ะเงินวันไหนแกบอกเขาให้นะรับวันอีดว่ะ
ทำการ Copy มาไว้ก่อนก็เลยไม่ได้พิมพ์ลงไป พอพิมพ์ลงไปเสร็จแล้วนะครับให้กดพื้นที่ว่างด้านข้าง
ต้องลีลีลาครับ
ด้านพื้นที่ว่างๆนะครับ ให้จิ้มลงที่พื้นที่ว่างได้เลย มันก็จะมีข้อมูลชื่อผู้ปกครองขึ้นมาเมื่อใส่เลขบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ มีชื่อผู้ปกครองขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ต้องมาใส่ข้อมูลอีกสามช่องต่อไปนะครับ ก็จะมีอีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง ในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างถ้าผู้ปกครองมีอีเมล จริงๆที่ใช้จริงอยู่แล้วอ่ะครับ ให้ผู้ปกครองใช้อีเมลจริงดีกว่านะครับ ที่มันมีการใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับในโทรศัพท์ระบบของ Android เนี่ย ถ้าจิ้มลงไปในช่องของอีเมลเนี่ย มันจะมีอีเมลขึ้นมาเลย ให้ให้เราคลิกเลือก แล้วมันจะพิมพ์ลงไปให้อัตโนมัติเลย ส่วนของ iPhone นะครับ จะต้องพิมพ์ลงไปเองนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งถ้าไม่มีอีเมลนะครับ ผู้ปกครองไม่มีอีเมลเลย ให้ทำยังไง ผมก็ยกตัวอย่างให้ตามนี้เลยนะครับผมใส่ชื่ออีเมลว่าอิสลาม แล้วตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียน ตามด้วย at gmail dot com แบบเนี้ยให้ครูประจำชั้นแนะนำผู้ปกครองไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็คล้ายๆกับของครูที่เราสมัครกันที่เราลงทะเบียนกันนะครับรหัสผ่านจะต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก มีตัวเลขประกอบด้วย แล้วก็มีตัวสัญลักษณ์ประกอบด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้ใช้รหัสนี้สมัครให้กับผู้ปกครองของเด็กคนนี้จริงๆนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง เมื่อใส่ข้อมูลครบถ้วนหมดแล้วนะครับ ให้ คลิกที่ปุ่มข้างล่างสุดนะครับใช้งานแล้วรอสักครู่หนึ่งมันจะทำการ ลงทะเบียน ถ้าขึ้นหน้านี้แสดงว่าท่าน สมัคร ลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มกากบาทด้านบนด้านซ้ายบนได้เลยนะครับ แล้วก็ ให้ ท่าน กรอกหมายเลขบัตรประชาชนลงไปแล้วก็รหัสผ่านที่ ใช้ลงทะเบียนเมื่อกี้ในหน้านี้นะครับ เมื่อใส่เลขบัตรประชาชนกับรหัสผ่านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับให้กดที่ปุ่มเข้าใช้ระบบ แล้วรอสักครู่นะครับตัวระบบก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าของผู้ปกครองได้เลยนะครับด้านบนนี้จะเป็นชื่อของผู้ปกครองเองนะครับทางส่วนด้านบน นะครับอ่าแล้วก็มันจะมีตรงสีชมพูตัวนี้นะครับ Smart Student นะครับเราเข้าไปดูข้อมูล ของเด็กได้อ่าของใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถเปลี่ยนภาษาได้ที่ปุ่มฟันเฟืองด้านมุมขวาด้านล่างนะครับ กดไปแล้วก็ไปเลือกอันที่สามครับ language อ่าเลือกไปมันจะมีสามภาษานะครับนะอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาว อ่าตรงนี้ในตอนนี้ก็เลือกภาษาไทยนะครับใครจะเลือกผู้ปกครองคนไหนจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับอ่าทีนี้ก็ กดย้อนออกมากดฟันเฟืองอีกทีนะครับมันก็จะย้อนออกมานะครับแล้วก็กดไปที่หน้ากดรูปบ้านนะครับด้านล่าง นี่ครับอ่ามันจะมีเมนูต่างๆขึ้นมาให้ในอันนี้ผมทำบน iPad ทำตัวอย่างบน iPad มันก็จะเป็นจอสี่เหลี่ยมเหมือนจอทีวีนะครับแต่ของใครที่ทำบนมือถือมันก็จะเรียงสองแถว อันแรกเป็นข้อมูลโรงเรียนนะครับต่อไปเป็นข้อมูลนักเรียน จะมีชื่อเลขประจำตัว คิว อาร์ Code ของเด็ก คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับเวลามาโรงเรียนถ้านักเรียนเปิดแอปครูก็สามารถสแกนแล้วก็ลงเวลาเข้าเรียนให้กับนักเรียนได้ ประมาณนี้นะครับผู้ปกครองก็สแกนให้นักเรียนได้ มีตารางสอนของเด็กแต่ละวันนะครับอันนี้เป็นของวันพุธนะครับอยากดูวันอื่นก็ กดที่ปฏิทินด้านบนนะครับเลือกวันได้จะดูวันไหนก็ได้นะครับ ว่าลูกท่านเรียนอะไร ย้อนออกมาพฤติกรรมพฤติกรรมตรงนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดต ให้เป็นปัจจุบันดีนะครับนะข้อมูลในระบบกำลังปรับอยู่ก็เลยมีคะแนนติดลบแต่ตรงนี้ เดี๋ยวจะ หลังจากนี้อีกประมาณเดือนหรือสองเดือนนะครับนะข้อมูลจะแก้ไข ต่อไป อ่า มันจะมีเมนูต่างๆ วิชาที่ลงทะเบียน การมาเรียน การลา อ่า การเงินอะไรครับ ลองจิ้มเข้าไปดูได้ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็ อ่า มันจะมีระบบแจ้งเตือน เวลานักเรียนมาโรงเรียน อ่า ลงเวลามาโรงเรียนตอนเช้านะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะเด้งขึ้นว่าลูกของท่าน เข้าเวลาเรียน อ่า เข้าโรงเรียนในเวลาที่เท่าไหร่นะครับ อืม เวลาเรียนแต่ละคาบก็จะมีการแจ้งเหมือนกัน โอเคนะครับ อ่า ขอจบการแนะนำการลงทะเบียนเข้าใช้แอป เพียงเท่านี้นะครับ อ่า หาก หากผู้ปกครองคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการสมัครนะครับ ให้ติดต่อผ่านทางครูประจำชั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางแอดมินของโรงเรียนจะดำเนินการช่วยเหลือแก้ไขให้ สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์